พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ลูกขอแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาประกาศสิกุรโกฟอรกัสนาฮาซีนาตโกฟอรกัสเซนาตกฟอรกัสเซ ฮาเลลูยาประกาศสินตโกฟอลังกัสนาฮาคาซีนาตโกโฟ พระคำของพระเจ้านี้สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของทุกคนในโลกนี้ให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ให้ขึ้นสวรรค์ได้ทุกคนนะคะฉะนั้นมาฟังแล้วก็มาน้อมนำปฏิบัติตามนะคะ เพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตใจทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่า เพื่อขึ้นสวรรค์แบบเป็นโลกทุกคนนะคะ ให้พระเจ้าพอพระทัยให้รับการทรงสถิตทุกบ้านนะคะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ยอห์นบทที่สามข้อห้าเวอร์ชันอังกฤษว่า Jesus answer พระเยซูตรัสว่านะ most assuredly assuredly นะคะแปลว่าเป็นแน่หรือเป็นจริงหรือท่านพระองค์บอกความจริงงั้น I say to you unless one is born of water and the Spirit he cannot enter the the kingdom of God เห็นไหม พระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่เกิดใหม่จากน้ำและจากพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเกิดใหม่บัพติศมาในน้ำใช่ไหมและบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยที่เราพูดภาษาแปลกๆได้กันทุกคนเนี่ย นะต้องให้พูดภาษาแปลกๆได้นะคะ อาเมนฮาเลลูยาฉะนั้นพี่น้อง อย่าลืมนะคะเราต้องพูดภาษาแปลกๆกันแล้วอย่าไปดับพระวิญญาณบางคนพอเพื่อนพูดภาษาแปลกๆไปดับพระวิญญาณไม่ได้นะคะพี่น้อง นะพระเยซูตรัสว่าผู้ที่ไม่มาเกิดใหม่ในจะไปสวรรค์ไม่ได้ ขอทุกคนเร่งมาเกิดใหม่ในน้ำและในพระวิญญาณสรานเอ่ยจากนั้นบัพติศมาในน้ำแล้วทุกคนใช่ไหมต้องบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ยช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยพี่น้องพอไม่เป็นยกมือบางคนบัพติศมาในพระวิญญาณเลยพูดภาษาแปลกๆได้เหมือนลูกอภิญญานั้น หลายๆลูกด้วยกันที่ไม่เป็นยกมือช่วงสุดท้ายของรายการแบบนี้ ในนามพระเยซูพูดภาษาแปลกๆออกมาเลยนั่นแหละบัพติศมาในพระวิญญาณพี่น้องนะคะขอพระเจ้าเอาเป็นทุกคนแหละนะหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ด and such were someone you but you were what เห็นไหมต้องชะล้างชำระให้สะอาดหน้า but you were sanctified แปลว่าให้บริสุทธิ์ but you uh, อ่าประกาศนีโกโฟรกเซเขียนเอง เวอร์เวอร์นะ justify นะเขียนตอนนั่นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งวันนี้พี่น้องเอ้ย justify แปลว่าแสดงความบริสุทธิ์เมื่อกี้ sanctify แปลว่าทำให้บริสุทธิ์ in the name the Lord Jesus and by the Spirit of our God เห็นไหม ได้รับการให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเราฉะนั้นเราต้องบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ถ้าไม่บริสุทธิ์ไปสวรรค์ไม่ได้ไม่เป็นเห็นกระตาสองหน่วยนี่ถึงมาบอกทุกวัน ต้องบริสุทธิ์ไม่ว่ากายวาจาใจเราต้องบริสุทธิ์ทุกวันนะคะพี่น้องนะคะ ต้องทำตามพระเจ้าทรงนำแล้วก็ไม่ผิดอีกเลยแต่ถ้า ไม่ใช่พระเจ้าทรงนำไม่เป็นไม่รับประกันนะเพราะว่า ฮาเลลูยาประกาศนีโนโกโฟรกาเซเพราะไปเห็นกับตาแล้วถ้าใครไม่บริสุทธิ์ขึ้นสวรรค์ไม่ได้พี่น้อง ต่อไปหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ดหนึ่งโครินธ์ก่อน หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ดนะ And such were some you but were washed เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่า ผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วตั้งจิตแน่วได้รับเป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเจ้าทุกเช้าค่ำผู้ชอบธรรมในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพระบิดาก็ Father พระบุตรก็ อ่า the Son อ่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ the Holy Spirit นะพี่น้องต้องจำสามอย่างเนี้ย นะที่ฝรั่งบางท่านเห็นไหมเขาทำอย่างเงี้ย Father the Son the Holy Spirit เห็นไหมเขาทำอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่ใช่เราก็ในนามพระเยซูทุกครั้งให้พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอธิษฐานกันวันนี้ใช่ไหมของโปรเตสแตนต์แต่ของคาทอลิกเขาทำอย่างนี้พี่น้อง Father uh, the Son the Holy Spirit เขาทำอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่ผิดให้รักกันทั่วโลกพี่น้อง นะขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูทุกครั้งอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ซารากาโตโรโฟรกาเซพี่น้องช่วยกันแชร์นะ ช่วยกันแชร์บอกให้ผู้อื่นรู้ ว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไรต่อไปวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อเจ็ด He who overcome เห็นไหมผู้ที่ได้ชัยชนะ shall inherit มีมรดก all สิ่งทั้งหมดนี้ and I will be his God and he shall be my son เห็นไหม สิ่งเหล่านี้ได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกคือเราจะเป็นพระเจ้าของเขาหมายถึงพระเยซูหรือพระยาเวนั้นเป็นพระเจ้าของพวกเราทุกคนและเขาจะได้เป็นบุตรของเราหมายถึงพวกเราทุกคนจะเป็นบุตรของพระเจ้านึกออกไหม แต่ขอให้ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่โลภโรยในทำความดีอย่างเดียว บูชาพระเจ้ากัน ใจจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่ใจจดจ่ออยู่ที่วัตถุนะสิ่งของเงินทองหรือรูปเคารพไม่ใช่นะคนละอย่างกัน ใจจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าและเรียกพระเจ้าว่าปัปปาหรืออัปปาหรือ Father หรือพระบิดานั่นแหละนะคะ ผู้ใดมีชัยชนะจะได้เข้าแผ่นดินพระเจ้าทุกค่ำเช้ามีพระเยซูเป็นพระเจ้าของเราและเราทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าและได้เข้าแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกทุกคนอาเมนฮาเลลูยาดีใจด้วยขอบคุณพระเจ้าตบมือถวายแก่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทุกวันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนนะ นี่คลิปต่อไป อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาทีละคลิปทีละคลิปพี่น้องคลิปสั้นนะพี่น้องก็แชร์ ต่อเป็นท่อพระพรกันคลิปสั้นๆเนี่ยรวบรัดจับความ ว่าพระเจ้าให้ นะ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและแชร์ต่อเป็นท่อพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่าผู้ใดไม่ได้เกิดใหม่ในน้ำในพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้หรือแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้ต้องชำระบริสุทธิ์ให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ อ่าผู้ที่ไม่ชัยชนะจะได้เป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์จะเป็นพระเจ้าของเราทุกคนเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาทุกคนนะคะ ขอการทรงนำทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ไม่เป็นไปเห็นกับตามาแล้วถึงบอกต่อทุกวัน ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกใครทำทั้งดีทั้งชั่วถูกพักไว้เพื่อรอการพิพากษาฉะนั้นให้ทำดีอย่างเดียวพี่น้องขอ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน อ่าทีนี้พระเจ้าให้เพลงใหม่สองเพลงนะคะพี่น้อง ฟังให้ดีนะคะข่าวสวรรค์ของพระเยซูผู้ทรงกู้ทุกชาติให้รอดเห็นไหมทุกชาติไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าเห็นไหม พระเจ้ากู้ให้รอดพระเยซูทรงกู้ช่วยมาตลอดเห็นไหมสองพันกว่าปีแล้วช่วยตลอดรับเชื่อแล้วทำตามพระองค์จิตซื่อตรงจึงได้สุขสันต์ทำตามพบสันติสุขทุกวันให้ทุกคนนั้นมาสรรเสริญพระเจ้าเห็นไหม เราพบสันติสุขทุกวันสันติสุขที่พระเจ้าให้ไม่เหมือนกับโลกให้โลกให้นั้นสุขแป๊บเดียวไม่เป็นบอกแล้วสุขแค่ สามชั่วโมงก็ ไม่ไม่มีความสุขแล้วเพราะว่าสมมติได้ตังมาทักสิบ หมื่นนะ ก็สุขแป๊บเดียวพี่น้องพอหมดตังค์แล้วก็ไม่สุขแล้วแต่สุขของพระเจ้านี่ตลอดโน่พันชั่วอายุโน่ได้ไปอยู่เบื้องหวันกับพระเจ้าโน่สุขปนั้นและเต็มล้นเปี่ยมอยู่ทุกวัน ไม่มีโกรธไม่มีโลภไม่มีหลงจิตจะนิ่งนะอยู่กับพระเจ้าจิตจะนิ่งนึกออกไหม ขอฤทธิเดช ขอฤทธิเดชพระเยซูผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงเปลี่ยนชีวิตเพศภัยในโลกนี้ทรงปราบมารร้ายให้พินาศไปในปฐพีทรงนำชีวีทุกคนให้พ้นบาปกรรมเห็นไหมที่ว่ามาเชื่อพระเจ้านี่นำชีวีให้พ้นบาปกรรมไม่ทำผิดบาปอีกถ้าใครทำผิดบาปอยู่ไม่ใช่ลูกพระเจ้านึกออกไหม ทรงนำชีวีทุกคนให้พ้นบาปกรรมเราทำเองไม่ได้พี่น้องต้องให้พระเจ้ามาช่วยนะ จึงต้องรับเชื่อ ทั่วโลกไงพี่น้อง รับเชื่อแล้วให้พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตใหม่ทั่วโลกเพราะเราเปลี่ยนเองไม่ได้ต้องให้พระเจ้าทรงนำทรงเปลี่ยนนะคะ ขอให้มาเชื่อพระเยซูผู้ชนะโลกเพื่อหมดโรคภัยหมดโรคหมดภัยในทุกเช้าค่ำปลดบาปคนทั้งโลกหมดโรคหมดกรรมเห็นไหมหมดทั้งโรคหมดทั้งกรรมใครไม่เอาอ่ะพี่น้องใครช่วยได้ล่ะนอกจากพระเยซู หมดโรคบาปกรรมเพ พอพระเจ้ามาปลดแอกบาปและคำสาปแช่งโอ้ตัวเบาหวิวเลยพอไปรับบัพติศมาในน้ำตัวเบาหวิวเลยของไม่เป็นเมื่อก่อนหนักพี่น้องหนักจริงๆบางคนไม่เชื่อไม่ผือ พระองค์ทรงนำสู่สวรรค์มาสรรเสริญพระเจ้าเห็นไหมทรงนำสู่สวรรค์นี้เมืองสวรรค์นั้นบรมสุขไม่มีทุกข์ตลอดเวลามีแต่ร้องเพลงโมทนาสรรเสริญพระบิดาสุขกายสบายใจเตรียมตัวไปสวรรค์นั้นทุกเวลานะเตรียมตัวทุกวันแน่เนี่ยให้พระเจ้านำพาไปเราไปเองไม่ได้โรมบทที่สิบห้า สิบแปดถึงสิบเก้านั้นเพราะว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะอ้างสิ่งใดนอกจากสิ่งซึ่งพระคริสต์ได้ทรงกระทำ โดยทรง ข้าพเจ้าทางคำสอนและกิจการเพื่อให้คนต่างชาติเชื่อฟังเห็นไหมที่ไม่เป็นประกาศทุกวันนะให้คนต่างชาติเชื่อฟังเชื่อฟังพระเจ้ามาทำตามพระเจ้า นะเหมือนกับโรมบทที่สิบห้านี่แหละนะนั่นแหละให้คนต่างชาติเชื่อฟังเราเชื่อฟังใช่ไหมพวกเราเป็นคนต่างชาติเราเชื่อฟังพระเจ้าเราถึงรอดนะอาเมนฮาเลลูยาถ้าไม่เชื่อฟังก็ไม่รอดเลยพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฉะนั้นต้องให้เชื่อฟังทุกคน ปฏิบัติตามพระคัมภีร์ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าถึงรอดถ้าไม่ปฏิบัติตามไม่รอดนะคะพี่น้อง คือด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จนข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์อย่างถ้วนทีเห็นไหมที่ไม่เป็นประกาศอยู่อย่างถ้วนทีทุกวันอ่านพระคำ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อและประกาศทุกวันเพราะอะไรก็คล้ายโรมบทที่สิบห้าข้อสิบเก้านี่แหละต้องประกาศอย่างถ้วนทีอย่าให้ผิดอย่าให้ผิดตามพระคัมภีร์อย่าให้ผิดตามที่พระเจ้าชักปากชักลิ้นนะคะพระเจ้าชักปากชักลิ้นเองเพราะแม่เพนไม่ได้ไปเรียน นะบอกกี่ครั้งแล้วอายุเจ็ดสิบแล้วไปเรียนไม่ไหวบางคนไม่เชื่อหัวเราะกับตายก้ากก้ากก้าเลยว่าพระเจ้าทรงนำได้เออว่าบางคนแย้งช่างเขาเถอะพี่น้องแต่ขอให้รู้ว่าพระเจ้าสั่งเป็นคำสั่งของพระเจ้า ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มอ้อมไปถึงเมืองอินลีริคุมเห็นไหมประกาศทั่วโลกของแม่เพนประกาศทั่วโลกเห็นไหมในเฟซในไลน์ส่งมาเต็มเลยเขาบอกโอ้โหพันนี้เลยพระคำของพระเจ้าเนี่ยมีชีวิตจริงๆทำให้คนนี่กลับใจได้แก่หลงหลายประเทศด้วยกันแก่หลงพอมาฟังแม่เพนปุ๊บเขาเปลี่ยนจิตมาหาพระเจ้ากันหมดเห็นไหม คนรับเชื่อเยอะแยะเลยพันนั้นแหละ นั่นแหละ ไม่ต้องไปเดินไปประกาศเป็นวันๆเมื่อก่อนเดินประกาศเป็นวันๆแม่เพนขึ้นรถลงรถเหนื่อยพี่น้องเอ้ยไส้ข้างในนี่กรวนหมดแล้วนะไม่ไหว เจ็ดสิบแล้วประกาศที่บ้านเห็นไหมคนรับเชื่อเต็มไปหมดวางมือก็วางมือในนามพระเยซูเห็นไหมคนก็มาเต็มไปหมดนี่แหละพระเจ้าเปลี่ยนโลกใหม่ให้เป็นสวรรค์โดยการแบบนี้นะ โดยการวางมือทางอินเทอร์เน็ตนี่เห็นไหมทั่วโลกนะเมื่อก่อนนี่เราต้องเดินเดินเดินไปวางมือตามบ้านใช่ไหมนั่นแหละยุคนี้ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วพี่น้องใครอายุมากถ้าเก้าสิบไปไม่ไหวแล้วก็วางมือที่บ้านได้นะให้พรคนอื่นพรนั้นก็มาถึงตนเลย แต่ให้ชั่วแก่คนอื่นชั่วนั้นก็มาถึงตนเลยจริงไหมนะฉะนั้นอย่าให้ชั่วให้แต่พระพรให้แต่พระพรนะคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชคลังพระสิทธิปัญญาของพระเจ้าให้เขาไปเดี๋ยวก็กลับมาหาเราถึงสองเท่าแวลูกหลานเราอีกอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ทำไปเถอะความดีอะพระเจ้าให้ทำก็รีบทำก่อนตาย นะ คนที่ไม่มีแรงไปประกาศก็นั่งประกาศหรือนั่งแชร์อย่างเดียวนี่แหละนะดูตัวอย่างหญิงกล่าวพยานนะบางคนไปโบสถ์ทุกอาทิตย์นะไปร้องเพลงนะร้องเพลง
อืม
สราชีสราเซเรโดยไม่ได้รู้ความหมายอะไรเลยนะเสร็จแล้วก็วันนั้นเป็นมะเร็งไงจะตายแล้วเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ไปนมัสการพระเจ้าทั้งสิบปีแต่กลับเป็นมะเร็งกับตายเห็นไหมอ่ะ จิตต่อจิตไม่ได้สื่อถึงพระเจ้าจริงๆพี่น้องจิตต้องสื่อกับพระเจ้าจริงๆอยู่มาวันหนึ่งเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วทีเนี้ยทำเผือต้องให้พระเจ้านี่ไง เต็มจริงๆพระวิญญาณเต็มล้นจริงๆเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชเต็มล้นด้วยลักษณะชีวิตจริงๆรับไฟจากพระเจ้าจริงๆลงมาเต็มร่างเลยพี่น้องนั่นแหละ รอดตอนนี้ สบายเห็นไหมนั่นแหละ อย่าลืมพี่น้องต้องให้เต็มถ้าไม่เต็มครึ่งครึ่งกลางกลางหรือขี้หกนะรับแบบขี้หกกัน รับแบบขอทางไปเตียนไปเต้นตามเพื่อนหนุกร้อยร้อยวันวันนั้น อ่าไปโบสถ์เพื่อหนุกร้อยร้อยวันวันไม่ได้เห็นไหมคนนั้นก็เป็นโควิดไม่เป็น เห็นเพ คนที่คริสเตียนนะหนังหน้าไปเต้นพรึบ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 กลับมาบ้านเหมือนเดิม พระคัมภีร์ก็ไม่อ่านอะไรก็ไม่ทำอธิษฐานก็ไม่ทำวางมือก็ไม่เอา แชร์พระพรเนี่ยคลิปนี้ก็ไม่เอาไม่สนเพ แชร์แต่คลิปส้มตำวันนี้หรอยเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นไม่ใช่พระวิญญาณนั่นมันเนื้อหนังสร้อยเส้นนี้โตใหญ่หรอยเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นมันเนื้อหนังไม่ใช่พระวิญญาณทรงนำ
คนอื่นเด็กเอาไปเลย
พระวิญญาณทรงนำสิ่งไม่ดีไม่มองของไม่ดีไม่หยิบวาจาไม่ดีไม่พูดพูดตามที่พระเจ้าให้พูดทำตามที่พระเจ้าให้ทำคิดตามที่พระเจ้าให้คิดต่างหากแล้วตึงโตฝ่ายวิญญาณ ต้องให้มี wisdom สติปัญญา knowledge ความรู้ faith ความเชื่อ miracle การทำมหัศจรรย์ได้ healing การรักษาคนได้ prophecy การเผยพระวจนะได้ discerning of the spirit การสังเกตวิญญาณได้ different kind of tongue การพูดภาษาแปลกๆได้ interpretation การแปลภาษาได้นี่แหละ เขาเรียกเต็มล้นฝ่ายฤทธิเดชนั่นนะต่อไปเต็มล้นฝ่ายลักษณะชีวิตคือต้องมี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ของพระเจ้าให้พระเจ้าชักนำไม่ใช่เรานำพระเจ้า นี่คือเต็มล้นลักษณะชีวิตนะเต็มล้นมีสองอย่างของคริสเตียนนะพอเต็มล้นลักษณะชีวิตเขาเห็นพระคริสต์ในตัวเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เองพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ตัวเราศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตลอดนิรันดร์กาลแต่เราเนี่ยได้พลังจากพระเจ้านึกออกไหมวางมือใครก็หายเพราะพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในเกล้าในกระหม่อมนี้